น่ากินเหมือนเอาไปทอดเลย สะดวกมากเลยค่ะวิธีนี้ก็เอานำมาเรียงอบในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับขนมปังหน้าหมู ขนมปังสูตรเอามาอบนะคะ ไม่ต้องทอดในน้ำมันให้เปลืองน้ำมันแล้วก็เปลืองแก๊สด้วยค่ะ น่ากินแบบนี้เลยนะคะ พร้อมอาจาดที่ทำง่ายสูตรโซดา ไม่ต้องเอาน้ำไปเคี่ยวเพื่อให้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายหน้าตาดีแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และวัตถุดิบง่ายๆเลยนะคะเจ๊ปานจะใช้หมูสับ เพื่อนๆใช้ไก่สับ กุ้งสับได้หมดเลยนะคะ เราก็จะปรุงรสง่ายๆด้วยซีอิ๊วขาวหรือซอสถั่วเหลืองก็ได้นะคะ แล้วก็พริกไทยป่น ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟอง และต้นหอมซอยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้าเนื้อกันเลยนะคะ พอได้เนื้อหมูสับแบบนี้แล้วเป็นใช้ได้นะคะ หมูสับแบบนี้เอาไปใส่ต้มจืดโจ๊ก หรือว่าเอาไปใส่พวกชาบูสุกี้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานก็จะเตรียมขนมปังนะคะ ใช้ขนมปังแผ่น จะเป็นแบบขาวหรือโฮลวีตก็ได้ค่ะ หั่นให้พอดีพอดีนะคะ ให้เป็นไซส์สี่เหลี่ยม ทะแยงมุมแบบนี้ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมพอดีเลยค่ะ แล้วนำไส้หมูที่ได้นะคะ เราจะเอามาทำเป็นหน้าหมูแบบนี้ ทาบนขนมปัง ทำทานเองนะคะ เนื้อหมูแน่นๆเลยค่ะ เอาแบบใส่แน่นๆจุกๆเลยนะคะ จะได้น่ากินแบบนี้ ใช้ผักชีโปะโรยหน้าเพิ่มความน่าทานหน่อยนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็เอานำมาเรียงอบในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ ใช้วิธีอบนะคะ ก็คือว่าถ้ามีหม้อทอดใช้หม้อทอด มีเตาอบใช้เตาอบ หม้ออบลมร้อนก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าไม่มีจริงๆ ก็เอาไปทอดน้ำมันตามปกตินะคะ ใช้ความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ประมาณสัก สิบ นาทีนะคะ และเรามาทำน้ำจิ้มอาจาดสูตรเร่งด่วนกันค่ะ เจ๊ปานก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไป ตามด้วยน้ำตาลนะคะ รสชาติตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ และเกลือป่น สูตรเร่งด่วนของเจ๊ปานนะคะ เคยทำคลิปเอาไว้ด้วย ก็คือดองผักหรือทำน้ำอาจาดเนี่ย ใส่น้ำโซดาอันนี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ โซดาจะเป็นตัวละลายน้ำตาลเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชู แทนการเอาไปต้มนะคะ สูตรนี้จะละลายเร็วมาก โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปเคี่ยวน้ำตาล แล้วเจ๊ปานก็จะใส่หอมแดงที่เราซอยเอาไว้นะคะ ตามด้วยพริก แล้วก็แตงกวา แค่นี้ก็ได้น้ำอาจาดสูตรง่ายๆแล้วค่ะ สะดวกมากๆเลย อบไม่นานนะคะ โอ้โห เรามาดูผลงานกันค่ะ น่ากินเหมือนเอาไปทอดเลย สะดวกมากเลยค่ะวิธีนี้ ทำง่ายแบบนี้เลยค่ะ ขนมปังหน้าหมู สูตรไม่ทอดน้ำมันนะคะ ก็เตรียมน้ำอาจาดสูตรเร่งด่วนที่ทำจากโซดานะคะ โอ้โห น่ากินมากเลย แป๊บเดียวก็ได้ทานของอร่อยแล้วนะคะ เจ๊ปานบอกเลยว่าน่ากินมาก จิ้มกับน้ำอาจาดสูตรอร่อยของเรา เป็นขนมปังหน้าหมูสูตรที่ทำง่ายแค่เอาไปอบเองนะคะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยค่ะ อือหือ ไส้ข้างในอร่อยมาก บอกเลยค่ะว่ากินคำเดียวไม่พอเลย เจ๊ปานขอตัวไปทานขนมปังหน้าหมูก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ